สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆ คือเก่าเนาะจ้า ยินดีต้อนรับทุก FC ทุกท่าน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะจ้า มื้อนี้พามาเก็บผักหวานเนาะ เก็บแล้วมันมีพอแกง ป้าเลยว่าได้สวนก็มี ก็เลยเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาซื้อมาเนาะ มันมีพอแกง มาเก็บกันอันนี้แหละพี่น้อง ยอดผักหวานยามแลงเนาะ ฝนมีตก แต่ว่าก็มียอดอยู่เด้ นี่เด้ พอได้เก็บอยู่นี่ หลายต้นอยู่ของเพิ่นนะ เพิ่นปลูกไว้นะจ๊ะ เป็นยอดแบบนี้นะ เขากำลังแตกยอดเนาะ ป้าก็เพิ่นก็ยะนำยายป่วยเนาะ เพิ่นก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะพี่น้อง ยายป่วยมาแต่วันที่ 7 แล้วเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะ ธรรมดาเนี่ยมันสิเป็นยอดแบบงามๆ ได้ของเรานะ เราตัด แต่ว่ามาเก็บไปตื่มกันเนาะ มาเก็บนำกันพี่น้อง เก็บไปใส่กันให้ได้แกง ต้นน้อยเพิ่นสอกกระปูได้ผักหวานเพิ่น แต่ว่าก็ได้เก็บอยู่ ผักหวานก็เป็นอาหาร แต่กี้ก็เป็นผัก เป็นป่าเด้พี่น้อง เป็นผักหวานป่าเนาะ เดี๋ยวนี้เอามาปลูกอยู่ในบ้านแล้ว แต่ก่อนต้องไปเก็บตามภูตามผาเนาะ ยามแลงนี่ไปเก็บผักหวานกัน อันนี้ต้องเอามาปลูกไว้บ้าน สิได้กินง่ายๆ ปลูกแบบธรรมชาติ นกเขากะขันกู้กู้กู้ ป่าทุเรียนป่านี่เพิ่นน่ะนี่ ยอดน้อยๆ เก็บให้เบิดเด้อนางเพิ่นว่าบ่เฮามาเก็บแต่แหม เก็บมาให้เบิดเลยว่าซั่นมันก็มีแต่ยอดแบบนี้แหละพี่น้อง ยอดน้อยๆ แต่ว่าตอนแกงจักสิได้ถ่ายให้เบิ่งบ่พี่น้อง มันอัน เนาะเฝ้าผู้ป่วยเนาะ แม่ครูเพิ่นเอ็ดอยู่ทางหลังบ้านก็สิมีได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็สิมีแต่คลิปแต่เก็บนี่แหละนี่ ถ้ามีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะคลิปที่สองพี่น้องคลิปแกงเนาะ เพราะว่าป้า เพิ่นซื้อเห็ดมาไว้แล้วเนาะก็สิมาแกง ถ้าแม่นบ่มีเวลาก็สิมีได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะคลิปตอนแกงเนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งตอนเก็บนี่แหละนี่ มาเก็บซอยกัน เก็บเอาเบิดอีหลียอดน้อยๆนั่นแหละ ยายละอ่อนนำเบิดเลย คันแม่นมาอยู่เป็นเดือนนี่เบิดผักหวานเบิดป่านี่นะ อันนี้มันไม่ได้มารีดใบมันเนาะผักหวานนี่มันต้องรีใบออก รีใบออกให้เขาขึ้นยอดใหม่ แต่ไม่ได้มารีดใบออกโอ้ยเนี่ยค่ะพี่น้องทั้งฮ้อนทั้งเอาทั้งผู้ป่วยเนาะยายก็ไปตะเลือดตุน ป่วยก็ได้ คันมีโอกาสก็สิได้แกงให้เบิ่งอยู่ดอกวะ เจ็บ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 ผักหวานผักหวาน ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยสองมื้อนี่ฮ้อนคัก ฮ้อนแบบไม่ได้นั่นเลย เสียงนกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา ของเขาก็ไม่ใช่ของเรา เบิดต้นสุดท้ายแล้วบัดนี้